อาหารทะเล วันนี้มาซื้ออาหารทะเลไปกินพี่น้อง อ่า อันนี้หอยหวานบ่เขาเอิ้นหอยหวานบ่
เข้าไปไหนคะดูได้เลยค่ะ ถ่ายได้ค่ะ
อืม
ดีจ้ะ
กุ้งตัวใหญ่ โอ้โห
เข้าไปไหนได้เหรอ
เอาเขาถ่ายวิดีโอเนาะโอ้ปูม้า
รับของใช่ไหมคะ
ปูม้าตัวใหญ่ๆ
ป้าโอนตังให้ป้าโทรหาโบทนะคะขึ้นเก็บไปทางแล้วค่ะ
กุ้งพี่น้องกุ้ง วันนี้เรามากินอาหารทะเล
คุณไปสกลอยู่สกลบอก
แม่นครับบ่แม่นอยู่สกลเอาอยู่บึงกาฬใกล้ๆกันละแต่ว่าไปเอารถสกล รถเป็นป้ายสกล อยู่ไอ้ บ้านมุข่อยอยู่ไอ้ บึงของหลวง
อ๋อบึงโขงหลง
ทำ เซกาทำหน้าค่าบึงของหลวงกันละ ร้านอาหารทะเลพี่น้อง
บึงโขงหลงโอ้ย
เคยไปบ่
ไป
บ่ไกลได้จากบ้านมุข่อยไปอันนั้นอยู่สกลก็บ่ได้ไกลปานใด
พอยุพังคนเลยล่ะ
ว่าพังคนก็ทางเที่ยวล่ะแต่สมัย
เออ
เที่ยวประจำแต่ แต่สมัยตะกี้ขี่รถขี่รถโดยสารกับผ่านแต่พังโคนซื้อแต่ปิ้งไก่พังโคนอะไรกินนะ
เออ
ตะกี้มุข่อยอยู่สกลแต่สมัยเป็นเด็กน้อยอยู่อำเภอวานอน
เออ
อยู่นี่ย้ายไปอยู่บึงคงหลง
บึงโขงหลงวันนี้
เออถ้ำนาคานั่นนะอยู่หันเลยล่ะภูลังกานั่นล่ะบ้านข่อยเลยล่ะอยู่หัน
บอกเรียกว่าอันไปขึ้นตำหน้าข้าน่ะนะ
เออ เจ้าไปขึ้นเราบ่
โอ้ยไปมากเลย
เมื่อยบ่ สูงคักบ่
ยังว่าบุญหลายหลายจึงได้ขึ้นไปขาบอดีเด้
เออ
ถ้ายางน้ำผืนก็ยังสียางบ่ได้บัดนี้ ไปหอดนะนะโอ้ยขึ้นไปโหลดเดอร์เลยพอขึ้นแล้วขึ้นไปไปโลด
แต่ว่าอย่างนี้ทางมันดีเขาเจ้าเฮ็ดบันไดไปจนฮอดนั่นน่ะเจ้าไปเขาเจ้าเฮ็ดเอ่อเฮ็ดฮอดไปซุมื้อเขาบ่เคยขึ้นไปเที่ยเด้
บันไดเล็กนะนะ
<laughs> เคยไปถากแต่เสาแต่สมัยเป็น
มันมีพระละว่า
วัยหนุ่มพุ่น
ไอ้ไอ้ใกล้แต่นะ
เออ
แม่ขึ้นเลยแม่ไม่เป็นไรเราไปขอพรจากปู่
เออ
โอ้ยเขาไปหอดอันข้างคืนนั้นไปขอพรจากปู่
เออ
ขึ้นได้ยังว่าเงินจะของพอตาย
เออ หลายคนหลายคนเป็นเด้
เห็นว่าคนละคืนบ่ได้
หลายคนเป็นเด้เออหลายหลายหลายคนเออแบบอาการเป็นหลายคนเป็นเด้
อ่า
เออไปขอไปขอพรเขายังเพิ่นช่วยยัง
แม่น
ย่างวิวอยู่ไปก็มีลางคนเขาเจ้าว่า
โอ้ย ยังว่าไอ้ คนที่ไปนับกันยังงืดพอสาย
เออ
เราคือขึ้นได้
โอ้แต่ผู้เฒ่าเจ็ดสิบแปดสิบก็ยังขึ้นได้แหมก็เรื่องเงินน่ะโอ
บ่ขึ้นได้ อ๋ออีหลีอีหลีคุณอะไร
้ แต่ว่าข้อยบ่เคยขึ้นไปดอกเพราะบ่ได้เพราะว่ามันหมู่ข้อยมาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
โอ๊ ย
อั่น บ่ค่อยได้กลับบ้านนี่นะมัน
เออ
มาดังช่วงหมู่ข้อยอยู่กรุงเทพนี่นะ
เออคนก็ถ่ายคลิปมันเลยจ้ะ
มันน่ะ แม่นแต่แต่ก่อนมันบ่มีโซเชียลมันบ่มีคนไปเห็นไปถ่ายจั่งซี้นะแต่กี้มันป่ามันหลายเนาะมันรก
อัน
เดี๋ยวนี้มันมีกล้องมีหยังมันก็คนไปเห็นเขาเจ้าก็ถ่ายลงจั่งซี้นะ
อา
อืม
ไอ้น้องสาวน่ะไปจองคิวไว้เป็นเดือนเดะกว่าสิได้
เออเออจองแล้วช่วงดังใหม่ใหม่ดาราไปทุกมื้อเลย
เอาคือรอลูก
แต่ว่าอยู่บ้านเห็นดาราหลายกว่าคนอยู่ในกรุงเทพอีก
แม่
ดาราไปซุมื้อเลยตรงนั้นน่ะ
ไปฮอดได้บอกว่าขึ้นไปโลดเดี๋ยวเอื้อยสินั่งอยู่ข้างๆเดี๋ยวสิไปนวด
เออ
อยู่ข้างหลังมันมีนวดแม่นบ่ร้านนวดน่ะสิไปร้านนวดไปขายอะนะ
เอ่อมีนวดไอ้ผู้ใดเขาเจ้าไปเมื่อยเขาเจ้าก็ลงมาเขาเจ้าก็นวดเนาะปวดแข้งปวดขา
เออ บ่ต้องขึ้นไปโลดขึ้นไปบัดเพิ่นว่า
เออ
ไอ้ไกด์เพิ่นว่าแม่แม่ไปขอพรจากปู่นะให้ปู่ช่วยให้เราอยากมา
เออ เบาวิงๆเลยบ่นี่ตัว
ขึ้นได้โอ้ขึ้นได้เด้อ
บ่เมื่อยย่างเบาวิงๆเลยแม่นบ่
จั่งว่าโอ๊ยบุญหลายสายยาวเดะนี่ถึงได้ขึ้นมาบางคนไปน่ะเป็นลม
เออ อือ อือ เออเป็นลมมันสูงเนาะมันซากขึ้นนี่มันเมื่อยอีหลีเดะเออ
อืม บัดเทื่อลงมาน่ะข้อยบ่ได้หันหน้าลงเดะข้อยถอยหลังลง
เออ
มันสูง
สูงล่ะเนาะหัวภูพู้นเนาะ
ว้าย
แต่สมัยก่อนหมู่ข้อยขึ้นไปนั่งเทิงสนามบินเทิงบ่ไอ้ท่าท่าเหลืองเหลืองน่ะไปนั่งเล่นอยู่
นี่บันไดชันอยู่จั่งซี้
เออหม้องชันหม้อง
บันไดขั้นหนึ่งก็ไอ้ไอ้หม้องหนึ่งหม้องหนึ่งสามสิบขั้นสี่สิบขั้นห้าสิบขั้น
อืม อืม
ยี่สิบขั้นอย่างน้อย
แต่ก่อนไปนั่งเล่นอยู่หม้องหน้าผาที่ว่ามีธาตุมีหยังสมัยแต่ว่าบ่ทันบ่ทันมีอันนี้เดะบ่ทันรู้จักหม้องนี้
โอ้เออ ตอนนี้เขากันไว้แล้วเขาคนคนโต
เออ แม่น
เขาห้าม
เดี๋ยวนี้มันไปขึ้นโดยพลการบ่ได้เดะแต่สมัยแต่กี้หมู่ข้อยขึ้นไปถากเสาไม้เลื่อยไม้เทิงนั้นแต่บ่มีเก็บเห็ดเก็บหาวอยู่เทิงเก็บผักหวงผักหวานอยู่เทิงนั้นน่ะ
เออ แม่น เออ แม่น
มันบ่มีมันบ่มีโซเชียลแล้วก็บ่ได้แม่นแม่นสิเห็นเราก็บ่ได้สังเกตปานนั้นนะ
แม่น อัน ไปไปฮอดชั้นที่ใดที่มีถ้ำน่ะนะมีหลืบถ้ำน่ะนะ
เออ เออ
ก็ค่อยคลานเข้าไป
มันมันแคบบ่
มันแคบ
อืม
ได้ตะแคงตัวจั่งซี้เดะผู้ใดอ้วนนี่เข้าบ่ได้เดะ
เออ <laughs> แม่นอยู่ช่วง
ส่ำนี่ก็ยังได้ถู
อืม
นำก้อนหินน่ะมองหินน่ะจนเหลื่อมเบิด
คือบ่เข้าไปข้างในคืองูบ่เขาเจ้าว่ามันเป็นเกล็ด
คนถู คือคักขนาด
เป็นคือเกล็ดคืองูเลยเขาเขาเจ้าถ่ายมาก็คือคักเนาะ
เออ คือคัก
เออคืองูขดนี่แม่นบ่
แต่ อาแต่แต่ตอนที่ว่าไอ้อยู่หัวงูนั่น
เออ
ตรงนั้นแฮ่งคือคัก
เออ
เขาให้ไปเทื่อละกลุ่มเดะเขาบ่ให้เข้าพร้อมกัน
เอออ๋อที่ว่าหัวงูคนไปนั่งไหว้นั่นน่ะ
อานั่นแหละ
เออ
กลุ่มห้าคนสองคนสามคนก็ให้ไปเทื่อละกลุ่มเสร็จแล้วจึงออกแล้วกลุ่มใหม่ถึงเข้าไปต้องรอกัน
เออ เออ เออ
เข้าไปเนี่ยบ่ได้ต้องไปไหว้ไปขอไปอธิษฐานแล้วแต่ไผสิได้หยังเนาะ
อืม อืม โอ้เขาเจ้าไปอธิษฐานแล้วก็ขอพรปู่ฤาหลายเขาเจ้าต้อง
เออ แม่น
หลวงปู่ฤาบึงโขงหลงเขาเจ้าไปอธิษฐานได้
เออ บัดลงมาไปบึงโขงหลงบาดนี้
อืม
ขึ้นภูขึ้นได้ข้อยลงเรือไปเบิ่งไป
หาภูลือไปบ่ไหวบ่ <laughs> อืม
ไอ้ เออ ไปบ่ได้ข้อยก็ ข้ามเรือบ่ได้ ขายกบ่ขึ้น
เออ เออ
เออ ยังว่าลงจากเขาลงได้แต่ข้ามเรือข้ามบ่ได้เลยท่าเขาอยู่ฝั่งนู้น
อืม นี่แหละคืออั่น
ยังว่ามีโอกาสสิไปอีก
คือไอ้หมิวรัชดาภรณ์นี่ร้องเพลงมาทั้งชีวิตบ่ดังมามาอยู่สาวน้อย
เออ
ปังในคืนเดียวเลยเป็นนางยักษ์หั้นหมิวรัชดาภรณ์เลาเป็นคนเซกาเลานับถือปู่ฤาลูกศิษย์ปู่ฤาหลานพญานาคนะ
เออ เออ เออ
เลาร้องเพลงประกวดมาเลาร้องเพลงมาหลายบ่ดังพอมาอยู่สาวน้อยปั๊บมันถึงช่วงเวลาเลาดังปังเลยดังเลยอย่างหนึ่ง
เออนั่นแหละคนเรามันช่วงสิเป็นช่วงเป็นอันนั้น
เนี่ย ลูกศิษย์ปู่ฤาเลาอยู่เซอยู่อำเภอเซกา
เออ
เลาดังเลยอยู่นี่ดังเลยเลามาอยู่สาวน้อยเลาปังเลยอยู่นี่ เอฟ ซี หลายคะแนน
จั่งว่า อั่น
อืม
บัดนี้